กลับมาช่วงที่2ของลับคมธุรกิจนะคะช่วงนี้เราจะมาเปิด3เคล็ดลับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนกับบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.นะคะซึ่ง ถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งนะที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME และก็มีบทบาทในการ ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณกิตติพงษ์ บุรณศิริผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายพัฒนาและบริหารผลิตภัณฑ์บสย.อยู่กับเราในรายการและไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณกิตติพงษ์คะ
สวัสดีครับ คุณนงนาถครับแล้วก็ทางผู้ชมผู้ฟังครับของรายการลับคมธุรกิจทุกท่านครับผม
ค่ะก่อนอื่นก็คงต้องขอให้คุณกิตติพงษ์ช่วยพูดถึงบทบาท ของบสย.นะคะแล้วก็การช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในขณะนี้ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความท้าทายอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าเรามีวิกฤตจากโควิด -19 นะคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับตัวบสย.นะครับหรือ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับเราเองก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังนะครับภารกิจหลักของทางบสย.เองก็คือการค้ำประกันก็คือเป็นนายประกันให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับ บทบาทหนึ่งที่เราจะช่วยหลักๆก็คือว่ากรณีที่ SME นะครับไม่มีหลักประกันหรือหลักประกันไม่เพียงพอก็นึกถึงบสย.นะครับเรามีหน้าที่ที่เขาไปช่วยเป็นนายประกันให้ท่านนะครับสามารถเข้าถึงแหล่งสินเชื่อนะครับแหล่งเงินทุนของสถาบันการเงินนะครับได้อย่างมั่นใจขึ้นนะครับในทางกลับกันสถาบันการเงินเองนะครับ ต้องการที่อยากจะปล่อยสินเชื่อแต่ว่ายังมีความกังวลในเรื่องความเสี่ยง ในสถานการณ์แบบนี้บสย.ก็จะเป็นตัวกลางที่จะเข้าไปเชื่อมนะครับช่วยเหลือผู้ประกอบการให้สามารถได้สินเชื่อธนาคารก็มั่นใจขึ้นนะครับในตลอดตัวบสย.เราเองนะครับเราเปิดมาแล้ว30ปีดำเนินธุรกิจในเรื่องของการค้ำประกันเป็นหลักเลยนะครับก็ถือว่าตัวองค์กรของบสย.ก็เป็นกลไกหลักของภาครัฐบาลนะครับที่จะเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการเติมทุนการหาแหล่งสินเชื่อให้กับ
ค่ะ
SME ครับ
ค่ะก็ถือว่าบสย.ทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญในการช่วยเหลือ SME ทางด้านเงินทุนนะโดยเป็นนายค้ำประกันนายประกันค้ำประกันให้นะคะเพราะว่าปัญหานี้คือในอดีตที่ไม่มีบสย.เนี่ยนะการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของ
ใช่ครับ ได้ประกัน ใช่
SME เนี่ยยากมากเลยเพราะว่าไม่มีคนค้ำประกันให้นั่นแหละนะทรัพย์สินต่างๆก็อาจจะน้อยนิดอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้บสย.ก็ปีนี้ครบรอบ30 ปีเมื่อสักครู่นะที่คุณพงษ์กล่าวถึงนะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ทราบว่าได้รับรางวัลด้วยนะรางวัล TQC ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ตัวรางวัลอันนี้นะครับต้องบอกว่าในช่วง 30 ปีทางบสย.เองเราทุ่มเทในการที่จะทำงานเรื่องนี้เป็นหลักในการค้ำประกันเป็นนายประกันนะครับ
ค่ะ
จนในปี 2564 ล่าสุดเนี่ยเราได้รางวัลด้วย 2 รางวัลหลักๆนะครับ
อืม
รางวัลแรกคือรางวัล TQC นะครับ Thailand Quality Class ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลที่บสย.พยายามทุ่มเทเรื่องการยกระดับการทำงานขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อืม
โดยที่สำคัญเนี่ยในปีที่ผ่านมาบสย.สามารถที่จะช่วยเหลือผ่านวงเงินค้ำประกันนะครับสูงสุดในรอบ30 ปีเลยก็คือ 245,000 ล้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวภารกิจของรางวัลแรกส่วนอีกรางวัลหนึ่งก็คือตัว
ค่ะ
ITA นะครับองค์กรโปร่งใสบสย.เราได้รางวัลชมเชยต่อเนื่องมาแล้ว3ปีนะครับ
โอ
ก็เป็น้อีกรางวัลหนึ่งที่เราก็ภูมิใจเช่นกันครับแล้วเราก็คงทำงานแบบนี้ต่อเนื่องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ โอ้น่าภูมิใจจริงๆเลยนะคะ อยู่ในองค์กรแบบนี้นะเราก็รู้สึกเรา proud เลยนะคะ so proud เลยนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องการออก Product ใหม่ๆค่ะ คุณกิตติพงษ์คะ ตอนนี้มีหลาย Product เลยใช่ไหมคะ ที่ต้องออกมาช่วย
ใช่ครับ
SME เพราะว่าอย่างที่เรียนตั้งแต่แรกว่าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ปกติเนาะ SME ก็เจอวิกฤตมากมายเพราะฉะนั้น Product ใหม่ๆค่ะซึ่งคุณกิตติพงษ์มีความเชี่ยวชาญตรงนี้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างคะอยากที่จะให้พี่น้อง SME ได้รับทราบเผื่อว่าจะได้เข้ามาใช้บริการกันล่ะค่ะ
ครับยินดีครับ ด้วยภารกิจที่หลากหลายในเรื่องของการช่วยเหลือการค้ำประกันนะครับตัวผลิตภัณฑ์ที่บสย.ดำเนินการอยู่เนี่ยก็พยายามออกแบบมาให้มีความหลากหลายช่วยเหลือพี่น้อง
อือหือ
SME ได้ในทุกกลุ่มก้อนนะครับในทุกภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบโครงการที่1เนี่ยก็คือโครงการค้ำประกัน PGS 9บสย.สร้างชาติ PGS 9 นี่คือ Portfolio Guarantee นะครับระยะที่9เราทำมาแล้ว9ซีรีส์เรียกง่ายๆวงเงินนี้
ค่ะ
150,000 ล้านนะครับ ค้ำประกันสูงสุดได้ถึง10ปีนะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียมในช่วง2ปีแรกเนี่ยบสย.มีการช่วยเหลือก็คือไม่คิดค่าธรรมเนียมนะครับ ภาครัฐช่วยเหลือในการออกค่าธรรมเนียมตรงนี้ให้นะครับแล้วก็วงเงินตั้งแต่ 200,000 นะครับถึง100ล้านต่อรายอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่1นะครับ
อืม ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่2เนี่ยพรก.สินเชื่อฟื้นฟูนะครับเป็นระยะที่2ละวงเงิน 150,000 ล้านนะครับก็ค่าเฉลี่ยตัวค่าธรรมเนียมเราก็ประมาณสัก1ถึง 1.75 ต่อปีนะครับวงเงินโครงการนี้ให้ต่อรายได้สูงสุดถึง150ล้านนะครับค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับค้ำประกันนานถึง10ปีเช่นกันนะครับ
ค่ะ
พี่น้องก็สามารถที่จะ เข้าถึงสินเชื่อแล้วก็ผ่อนได้ในเรื่องระยะยาวๆจะได้ไม่ต้องแบกรับภาระค่างวดเยอะ ส่วนโครงการที่3นะครับก็คือโครงการ Soft Loan Extra นะครับ
อือหือ
โครงการนี้เป็นโครงการใหม่เพิ่งออกมาในช่วงเดือนเมษาของภาครัฐบาลนะครับ
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือพี่น้อง SME ที่มีการขอสินเชื่อโครงการ Soft Loan นะครับเมื่อในช่วงของปี 63 เป็นต้นมานะครับโดยโครงการ Soft Loan เนี่ยจะเริ่มครบกำหนดระยะคืนเนี่ยในช่วงของเดือนเมษาของปี 65 นี้ทีนี้พี่น้องบางคนที่ได้รับผลกระทบต่อเนื่องเนี่ยการที่จะต้องเร่งคืนเนี่ยอาจจะมีผลกระทบ นะครับ
อือฮึ
ทางบสย.เองก็มีได้รับนโยบายจากภาครัฐที่จะต้องเข้ามาเพื่อทำงานคู่กับสถาบันการเงินทุกแห่งนะครับที่จะ ออกสินเชื่อ เพื่อให้ มาชำระตัวซอฟต์โลนตรงนี้แล้วบสย.ก็เข้าไปค้ำประกันเต็มวงเงินนะครับซึ่งจะทำให้ตัวผู้ประกอบการเนี่ยสามารถตัวเบาไม่จำเป็นต้องเร่งภาระคืนโครงการนี้ในช่วง2ปีนี้นะครับอันนี้เป็นโครงการที่3ที่บสย.ดำเนินการนะครับส่วน
อันนี้คือ soft loan นี้ก็คือตามที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทย
ถูกต้องครับกับกระทรวงการคลังใช่ครับ
ใช่ไหมคะที่ กระทรวง
ใช่ครับร่วมกันครับ
ค่ะ ก็เรียกว่า ก็เรียกว่าก็ต้องทำงานควบคู่ไปกับหลายๆหน่วยงานนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ soft loan จะเป็น
ส่วน
soft loan extra ระยะค้ำประกัน สินเชื่ออันนี้สูงสุดไม่เกิน8ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับโครงการนี้เนี่ยเนื่องจากโครงการซอฟต์โลนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ปล่อยในช่วงของ2ปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยคือปล่อยมาแล้ว2ปีนะครับโครงการ Soft Loan Extra ก็เลยมีการค้ำประกันอีก8ปีเพื่อที่จะรองรับในการผ่อนชำระยาวๆขึ้นนะครับก็เรียกว่าเป็น2บวก8
ค่ะ
2มาแล้ว 2ปีแรกบวกอีก8ปีหลังเป็นโครงการนี้ครับผมก็จะทำให้พี่น้อง
อืม ค่ะ อืม
SME สามารถลดภาระได้ทีเดียวในช่วง วิกฤตช่วงนี้นะครับ
ค่ะนั่นคือเรียกว่าเป็นการเจาะกลุ่มผู้ประกอบการ SME ทั่วๆไป
ใช่ครับ
บสยยังมี Product ที่เรียกว่า specific เจาะกลุ่ม รายเล็ก ลงไปอีกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ที่เป็น
ใช่ครับ
SSME ใช่ไหมคะเป็นแบบเหมือน Micro Business อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เลยครับ ถูกต้องครับเป็นผู้ประกอบการคนตัวเล็กนะครับที่
อ่า ค่ะ
อยากจะได้สินเชื่อเพื่อต่อลมหายใจหรือเพื่อต่อธุรกิจนะครับต่อยอดธุรกิจเราเรียกเติมเต็มรายย่อยนะครับวงเงินของโครงการนี้ก็คือต่อรายนะครับค้ำประกันไม่เกิน3ล้าน
อืม
ไม่เกิน3ล้านบาทต่อรายนะครับ
โอ้ก็ให้เยอะนะคะ
แต่เสน่ห์ของโครงการนี้นะครับก็คือว่าเราฟรีค่าธรรมเนียมถึง3ปีนะครับฟรีค่าธรรมเนียมถึง3ปีคือภาครัฐเข้ามาชดเชยค่าธรรมเนียมให้ในช่วง3ปีแรกเพราะว่าเพื่อทำให้ผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ยไม่เป็นภาระมากๆในช่วงเริ่มต้นของการขอสินเชื่อครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับแล้วก็สูงสุดได้10ปีนะครับสูงสุดสามารถที่จะระยะเวลาค้ำประกันสูงสุด10ปีเลยครับ
อืม ค่ะ 10 ปีเลยนะค่าธรรมเนียม
ใช่ครับ
3 ปีแรก ฟรีไม่ต้องจ่ายเลยอันนี้คือต้องการที่จะช่วยรายจิ๋ว
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่เลยครับใช่เลยครับ
รายเล็ก มากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ซึ่งเขาน่าจะประสบภาวะลำบากมากๆเลยในขณะนี้นะคะแล้วโครงการค้ำประกันสินเชื่อจากธนาคารของรัฐอันนี้ล่ะคะ
ครับ ครับโครงการค้ำประกันสินเชื่อธนาคารรัฐเนี่ยก็เป็นโครงการเรียกว่าเราร่วมมือกับสถาบันการเงินภาครัฐนะครับที่จะปล่อยโครงการนี้ออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับโครงการนี้ก็ชดเชยหรือฟรีค่าธรรมเนียม3ปีเช่นกันนะครับสุดเด่นของโครงการนี้แล้วก็ค้ำประกันได้ถึง100ล้านต่อรายนะครับแล้วก็ระยะเวลา10ปีเช่นกันครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เวลาผู้ประกอบการขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินภาครัฐนะครับโครงการนี้ก็จะเข้าไป
อ่าฮะ อืม
ทำงานกับสินเชื่อของภาครัฐที่ช่วย SME ครับผม
ก็ฟรีค่าธรรมเนียม3ปีแรกเช่นเดียวกันนะคะ
เช่นกันครับเช่นกันครับเช่นกันครับก็เป็นประโยชน์กับพี่น้อง
อืม อืม
SME ครับผม
อืมค่ะนี่คือหมายความว่าภาครัฐก็จะแอบสอบในส่วนค่าธรรมเนียมตรงนี้ให้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับในช่วง3ปีแรกใช่เลยครับ
อืมค่ะ อ๋อแต่เรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องของสินเชื่อ SME Supply Chain Finance ค่ะอันนี้ก็ เป็นอีกโครงการหนึ่งใช่ไหมคะที่ดูน่าสนใจ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่บสย.ได้ทำงานกับสถาบันการเงินต่างๆนะครับคือพี่น้อง SME หลายๆท่านมีคู่ค้าต่อเนื่องหลายๆเป็นเรียกว่า supply chain เป็นคู่ค้านะครับทีนี้เนี่ย
อ่า
บางทีพี่น้อง SME อยากได้สินเชื่อซึ่งเราจะทำงานกับโครงการสินเชื่อ SME supply chain ของธนาคารต่างๆความหมายก็คือว่าเวลาธนาคารเนี่ยเขาจะมีสินเชื่อดอกเบี้ยตาม supply chain สมมตินะครับเขาจะชื่อโปรแกรมเป็นแบบนี้เลยคือ supply chain เลยหลายๆธนาคารออกโครงการเฉพาะขึ้นมา
อืม
ตัวโครงการอันนี้ของเราก็ไปทำงานคู่กับโครงการเฉพาะของธนาคารนะครับที่เป็นสินเชื่อ
อืม
supply chain นะครับแล้วก็ฟรี3ปีอีกเหมือนกันนะครับและเวลาค้ำประกันก็สูงสุด10ปีนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของพี่น้อง SME ในเรื่องของการชดเชยค่าธรรมเนียมเช่นกันครับเพื่อให้พี่น้อง SME ไม่เป็นภาระในช่วงของ
อืม
วิกฤตช่วงนี้นะครับสามารถต่อลมหายใจไม่เป็นภาระจนเกินไปครับ
อืม อืมอันนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะในส่วนโครงการนี้เกี่ยวกับ
ครับ
SME Supply Chain Finance นะคะ วงเงิน 1,000 ล้านบาทนะ
ใช่ครับใช่
ค้ำประกันสูงสุดไม่เกิน100ล้านบาทนะตอนนี้รู้สึกว่าบสย.จะค้ำประกันวงเงินสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ
ต่อรายใช่ครับ ครับครับก็โดยภารกิจครับต้องช่วยพี่น้อง SME ครับ
ใช่ค่ะนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้บสย.พร้อมช่วยอันนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะบสย.
คือ
พร้อมช่วยมาตรการนี้
ครับ ตัวมาตรการนี้นะครับก็จะเป็นช่วยสำหรับลูกหนี้ของบสย.นะครับกลุ่ม SME ที่เป็นลูกหนี้ของบสย.ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือบสย.เองก็รู้สึกว่าการที่
อืม
SME เจอภาวะอย่างนี้นะครับการผ่อนคืนชำระหนี้กับบสย.เองอาจจะมีภาระค่อนข้างเยอะในช่วงไครซิสบสย.เองก็ออกมาตรการช่วยเขานะครับก็คือว่าเริ่มต้นนะครับดอกเบี้ยขั้นต่ำ 0% เลยนะครับแล้วก็ผ่อนนานสูงสุด7ปีนะครับค่างวดเริ่มต้น 1,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งแล้วก็มีการตัดเงินต้นนะครับมีการตัดเงินต้นก่อนดอกเบี้ยนะครับอันนี้จะเป็นหลักการหลักๆของการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับแต่เพื่อให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ของลูกหนี้เราก็แบ่งออกเป็น3ทางเลือกให้กับลูกหนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางเลือกที่ 1ก็คือสำหรับลูกหนี้ที่ค่อนข้างจะได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับหรือยังอ่อนแอกระทบในเรื่องเศรษฐกิจอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือไม่ต้องชำระเป็นเงินก้อนเข้ามาที่บสย.นะครับ
อืม อืม
ทยอยชำระเป็นงวดๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยบสย.เองเราให้ผ่อนยาวๆเลย5ปีนะครับแล้วก็
อืม
ทุกเงินงวดที่เขามาเนี่ยเราก็จะมีการตัดตัวเงินต้นและดอกเบี้ยด้วยคือแทนที่จะตัดดอกเบี้ยหมดเราไปช่วยตัดเงินต้นด้วยเพื่อลดทอนเรื่องภาระหนี้ท่านลงไปนะครับอันนี้คือทางเลือกที่1ทางเลือกที่ 2เนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการที่เริ่มมี
อืม อืม
ศักยภาพขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังค่อนข้างต้องประคองตัวอยู่อันนี้เราก็เรียกว่า
อืม
ผ่อนอย่างน้อยเนี่ยมีเงินชำระก้อนแรกเข้ามาสัก 1% ของภาระหนี้ 1% คืออะไรเช่นผู้ประกอบการมีภาระหนี้1ล้านนะครับก็ชำระมาแค่10,000เดียวก่อนนะครับแล้วที่เหลือก็ผ่อนยาวๆ5ปีกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ชำระในตลอด5ปีเงินงวดที่ชำระมาเนี่ยก็ชำระเงินต้นหมดนะครับบสย.
อืม อืม
ค่อยไปชำระเรื่องดอกเบี้ยตอนท้ายของการผ่อนชำระทีเดียวนะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยลดภาระเงินต้นออกไปได้เยอะมากนะครับในช่วงของการผ่อน สำหรับทางเลือกสุดท้ายนะครับก็คือสำหรับพี่น้อง SME ที่ ลูกหนี้บสย.ที่เริ่มมีศักยภาพแล้วเริ่มจะพอไหวอันนี้สามารถที่ชำระเข้ามาในครั้งแรกเป็นเงินก้อนอย่างน้อยประมาณสัก 10% นะครับถ้าล้านหนึ่งก็ 100,000 แต่พอหลังจากชำระแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ผ่อนยาวๆไปอีก7ปีเลยนะครับแล้วตัวผ่อนตรงนี้ดอกเบี้ย 0% นะครับบสย.
อืม
ไม่มีดอกเบี้ยเลยทุกท่านทุกครั้งที่ท่านชำระเข้ามาเนี่ยก็ไปตัดต้นเต็มจำนวน
อืม ดอกเบี้ย0%ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับสำหรับทางเลือกสุดท้ายนะครับ
อ๋อ
ครับอันนี้เราต้องเจตนาช่วยลูกหนี้ของบสย.ให้ท่านผ่านพ้นวิกฤตไปได้จริงๆครับ
โอ้โห อืมค่ะ แล้วในแต่ละ Product ที่ทางผอ.กล่าวมาเนี่ยมีคนสนใจเยอะไหมคะ คึกคักแค่ไหนคะ
เยอะครับก็มีผู้ประกอบการติดต่อมาอย่างต่อเนื่องนะครับทางบสย.เองเรามีความยินดีมากในการที่จะ ช่วยเหลือนะครับในทุกช่องทางที่ผู้ประกอบการติดต่อเข้ามาครับ
อืมค่ะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ใครยังไม่ทราบว่าบสย.ออก Product ใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะคะก็ต้องรีบติดต่อไปเลยนะคะที่บสย.
ใช่ครับครับ
และซึ่งมีทั้งแบบ call center มีเว็บไซต์มี Facebook ซึ่ง search บสย.นี่ก็จะเจอหมดเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ยากไม่ยากนะแต่ว่าเดี๋ยวก็มี
ครับ
call center ด้วยนะเดี๋ยว ทางผอ.กิตติพงศ์อาจจะแจ้งภายหลังเนาะสำหรับ call center เพื่อตอกย้ำเผื่อว่าใครฟังแล้วก็อาจจะได้ติดหูไว้แล้วเผื่อจะไปประสาน ขอความช่วยเหลือ
ยินดีครับ
อย่างที่กล่าวมาว่ามี Product หลากหลายเลยนะคะแล้วก็มากมายเลยที่จะช่วยเหลือ พี่น้องไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์มินิ
คนตัวจิ๋วครับใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะที่เป็น micro business อะไรทั้งหลายนี่นะคะไม่ทราบว่าพอจะมีตัวเลขไหมคะว่า ความช่วยเหลือเหล่านี้ที่เราทำที่ทางบสย.ทำไปอ่ะ
ครับก็ตลอด 30 ปีเนี่ยนะครับบสย.ช่วย SME ไปแล้วเนี่ยประมาณ 740,000 รายนะครับ
อือหือ
หรือคิดเป็นประมาณสัก 23% นะครับจาก SME ประมาณ 3 ล้านรายนะครับ
อืม
ซึ่งโดยภารกิจตรงนี้บสย.ก็ต้องช่วยต่อเนื่องนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยการที่บสย.มีการทำงานจากนโยบายของภาครัฐที่เข้าไปช่วยแล้วเนี่ยจากเราเคยได้ศึกษาว่างบประมาณ1ล้านบาทของเงินงบประมาณรัฐที่เข้ามาช่วยนะครับจะให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างอย่างเช่นตัวอย่างของ
ค่ะ ค่ะ
SME นะครับถ้า1ล้านเนี่ยก่อให้เป็นการช่วย SME ประมาณ 1.3 รายก่อให้เกิดยอดค้ำประกันสินเชื่อ7ล้านนะครับ7ล้านบาทแล้วก็ก่อให้เกิดสินเชื่อในระบบเนี่ยประมาณ9ล้าน6แสนนะครับ
อืม
ในขณะที่วงเงิน1ล้านเนี่ยสามารถรักษาการจ้างงานได้ถึง55ตำแหน่งนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง 29.3 เท่านี่คือประสิทธิภาพการทำงานของการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐนะครับในส่วนของโครงการสินเชื่อไมโครเนี่ยก็จะเป็นคนตัวจิ๋วมากๆนะครับก็ทุกเงิน1ล้านบาทของรัฐเนี่ยช่วย
อืม ค่ะ
SME ได้อยู่ประมาณ40รายเลยนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดการค้ำประกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.6 ล้านนะครับแล้วก็สินเชื่อเนี่ยขยายตัวไป
อืม
4.7 นะครับรักษาการจ้างงานอันนี้ถึง125ตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง 19 เท่าอันนี้คือประสิทธิภาพการใช้งบประมาณของภาครัฐที่บสย.ดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ SME หรือว่าผู้ประกอบการ ไซส์ทั้งหลายที่ฟังรายการอยู่เนี่ยถ้าจะ ติดต่อบสย.เพื่อ ปรึกษาขอความช่วยเหลือติดต่อได้ยังไงบ้างนะคะ
ครับสำหรับช่องทางในการติดต่อของบสย.มีทั้งหมด4ช่องทางเร็วๆนะครับ1ก็คือบสย.มีศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินหรือ FA Center นะครับ รวมถึง call center ด้วยติดต่อได้ที่ 028909999 นะครับ
อือหือ
028909999 นะครับหรือติดต่อผ่านทาง
ค่ะ
LINE แอดก็คือ @ นะครับ dr.tcg ดรคือ doctor.tcg
ด็อกเตอร์ที่แปลว่าหมอนะคะ
ได้ครับหมอครับได้ครับ
ค่ะ ด็อกเตอร์ .tcg
G ครับใช่ครับ
นะคะอันนี้น่าจะเป็นหมอนี่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นหมอนี่ครับเป็นโครงการที่บสย.ทำงานร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อเข้ามาช่วยเหลือตัวหมอนี่นี่สามารถช่วยเหลือ
อืม
SME ได้ทุกกลุ่มนะครับนึกไม่ออกด้าน SME บอกมาที่บสย.นะครับผ่านทางหมอนี่ครับผม
ค่ะ นะคะเอาละค่ะฟังมาแล้วก็คงจะต้องให้ทางคุณกิตติพงษ์ช่วยฝากถึงผู้ฟังผู้ประกอบการ SME ในท้ายรายการหน่อยนะคะ
ครับก็
มีอะไรที่จะฝากข้อคิดหรือว่ามีอะไรที่จะฝากฝังกันบ้างคะฝากไม่ใช่ฝากฝังสิฝากให้เขาคิด แล้วก็เป็นการให้กำลังใจค่ะ
ครับคือ ด้วยภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับทุกท่านก็คงเหนื่อยพอสมควรนะครับก็คิดว่าช่วงนี้ทุกท่านพยายามใช้สติเยอะๆในการที่จะบริหารธุรกิจนะครับแล้วก็พยายามประคองค่าใช้จ่ายแต่ถ้าท่านนึกอะไรไม่ออกเกี่ยวกับแนวทาง SME นะครับ
ต้องบอกบสยใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
นึกถึงบสย. ถูกต้องครับนึกถึงบสย.เราจะเข้าไปช่วยท่านการเป็นที่ปรึกษาเนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องเป็นได้สินเชื่อแต่ท่านได้คำปรึกษาที่ถูกต้องนะครับสามารถประคองธุรกิจได้อันนั้นเป็นวัตถุประสงค์หลักของเรานะครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะครับถ้าท่านอยากจะเจอเราจริงๆก็คือในงานของSmart SME Expo นะครับในวันที่7ถึง10กรกฎาคมที่ Impact เมืองทองพ7ถึง8นะครับอันนี้ก็บสย.ก็จะไปตั้งบูธนะครับหมอนี่ด้วยนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปพบปะได้ที่บสย.ที่งานดังกล่าวนะครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะ อ่า ไปเจอตัวเป็นๆกันที่นั่นได้เลยเนาะที่ Impact นะคะแต่ว่าถ้าอยากจะเร็วๆก็ติดต่อไปทางช่องทางนะทั้งในด้านออนไลน์และก็ทาง
ใช่ครับใช่ครับ
call center ทั้งหลายวันนี้มีประโยชน์กับคุณผู้ฟังมากๆเลยนะคะคิดว่าอาจจะช่วยคนได้ เยอะเลยทีเดียวนะสำหรับมาตรการต่างๆของบสย.ที่คุณกิตติพงษ์ได้เล่ามาทั้งหมดนะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาร่วมรายการเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าอาจจะมาเล่าให้ทางพี่น้อง SME คุณผู้ฟังได้ติดตามกันต่อไปนะวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เราพูดคุยกับคุณกิตติพงษ์ บุรณศิริผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายพัฒนาและบริหารผลิตภัณฑ์ของบสย.นะคะซึ่งเวลาก็หมดพอดีเลย 3 โมงนะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ทั้งเรียนตรงหน้าแล้วก็คุณกิตติพงษ์ลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ